บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบเก้า ตรงกับวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านาย ThanachartBoonmee ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปาณินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปาณินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปาณินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสัมมยังภควาสเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจามะเตหิภิกขุสะเตหิสเพเวหะอรหังเตหิ ทะสหิจโลกะธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะอะทะโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโข ภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเวหะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะธาตุหิ เทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันหนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปะสังกะเมยยามะ อุปะสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกะคาถาภาเสยยามาติ อะถะโขตาเทวตาเสยยะถาปินะนามะภะละวา ปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปะสาเลยยะปะสาลิตังวาพาหังสัมมิชเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตะละหิตาภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอะถะโขตาเทวตาภะคะวันตัง อภิวาเทตวาเอกะมันตังอัฏฐังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิมหาสมโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อะถะโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิตัตระภิกขโว สมาทะหังสุจิตตังอัตตะโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทรี ยานิรักขันติปันทิตาติ อะถะโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปะลีคังอินทะขีลังโอหัจจะมะ เมชาเตจะลันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอะถะโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณัง คะตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปะริปูเรสันติติอะถะโขภะคะวาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทะสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคะตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภคะวันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิมยหัง เอตะละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภคะวันตานังเอตะปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยะถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิตามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมะนะสิกะโรธภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขภิกเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวาเอตทะโวจะ <coughs> สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพะลัง ปะหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะ สัตลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทาวิปะสันนะมะนาวิลาภิโย ปัญจสเตยตวาวะเนกปิละวัฏเวตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสารเนละเตเทวกายา อภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกะลุงสุตตวา พุทธสสาสนังเตสัมปาตุละหุญาณังอะมะนุสสานะทัสนังอเปเกสตะมัทธขุงสหัสสัง อั อะถะสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอะมะนุสานะมัทธสุงอเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสภาปุภาอหงตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวะคิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสารเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตตยิสามิคิลาหิ อนุปุพพโสสัตตะสหัสสาวะยะขาภูมากปิละวัฏวายทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกุนังสัมมิติงวนังชะสะหัสสาเหมะวตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน <coughs> โมทัมมานาภิกามุง ภิกขุนังสัมมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสานะยักขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังอิเจเตโสรสะสหัสสายักขา นานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังกุมพิโลราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนังภยโยนังสตะสหัสสัง <coughs> ยักขานัง ปะยิลุปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทะตะรัตโทปะสาสติคันทพานังอธิปติ มหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหวโรอินทมนามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหวโรอินทมานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตอนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปาสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหวโรอินทมานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตอนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนังอุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหวโรอินทมานามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตอนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนังปุริมะทิสังทะตะรัตโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทธลมนาอถังสุวเนกปิลวัฏเวเตสัง มายาวิโนทาสา อาคูวัญจนิกาสถา มายากูเวนทุเวเวนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามะเสโท จะจินนุมันทุนิมันทุจะ ปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตะเถโนจะคันทัพโพนะโลราชาชโนสัพโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพะลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโน คันทัพพาสหราชุพีโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูนาภสานาคา เวสาลาสหตัญชกากัมภรัตสตลาอาคูปายาคาสหยาติพียามุนานทัตตรัตถาจะอาคูนาคายัสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสห สาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายะสาเตวะนะมัชฌะปัตตาจิตลาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตถานาคราชานะมาสิสุปันนะโตเขมมะกาสิพุทโธสันนะหาหิวาจาหิอุป วะหยันตานาคาสุปันนาส ละนะมะ กังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาภาตะโลวาสวัสเสเตอิทิมันโต ยะสัส สิโนกาลกัญชามหาวิสมาอสุราธานะเวคสาปะเวปจิติสุติติจะปะหาลาโทนะมุจีสหตะสะตันจะ ภะลิปุตานังสเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปาคะมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปะทวีจะเตโชวายโยตถาคะมุงวรุณาวารุณา โสโม เทวาโสโม จะยะสะสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัสสิโนทะเสเตทัสธากายาสเพ นานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนะมันโตยัสสิโนโมทมันหาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวา สหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปะนิสาเทวาจันทมากูปุลักขิตา สุริยสูปะนิสาเทวาสุริยมาคูปุลักขิตานักขตานิปุลักขิตวาอาคูมันทวะลาหกาวะสุนังวาสโวเสโทสโกปาคะปุรินทโททะเสเตทัสธากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชละมัคขิสิขาลิวะอริตกาจะโลชาจะอุมมาปุพพะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทะเสเตทัสธากายาสเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อะถาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตอิทิมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนังสุกากะลุมหาอรุณาอาคูเวคะนะสาสหโอทาตะขยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหาละคชามิสกาจะยะสัตถิโนทะนะยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติทะเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสามิติงวนังเขมิตา ตุสิตายามากันทกา จะยะสัจฉิโนสัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปะละนิมมิตาทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทธิมันโตยุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทัมมนาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สันเถเต เทวนิกายาสพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาขันฉุงเยจันเยสะทิสาสหปวุทธชาติมัคขีลังโอคตินะมนาสวัง ทักเขโมคะตะลังนาคังจันทังวะอะสิตาติตังสุภัมมาปะละมัตโตจะปุตตาอิทิมะโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสสพัมมะโลกานังมหาพัมมาภิตินทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโย ยะสัสสิโสทะเสถะอิสลาอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชฌะโตอาคาหาลิโตปะริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาละเสนาอภิกามิ <coughs> ปัสสะกนะหัสสะมันทิยังเอทะคณหัตถพันธะลาเกนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเลทะมาโวมุจจิทะโกจินังอิติตัทธมหาเสโนกันนะหะเสนังอเปสยิปานินาตะละ มาหัจจะสลังกัตวานะเพละวังยะถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัติสังกุโทอะสยังวะเสสัตตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักกุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาเนละเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกะลงสุตวาพุทธสะสาสนังวีตะลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิจยุงสเพวิชิตะสังคามาพยาติตายะสัตถิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชัสสารัตนตยธัมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานาลยะปะละเมสุลาสิทธิพัมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพัมมะชัยปสิทธิภวันตุเตชยชยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชยชยะ คะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะเมรุราชพลนะรชีชยชยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยะทุนนิมิตาโลกีชยชยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชยชยะวรุณนะมุขสาตาชยชยะจัมปาทินาคะกุลคันทกชยชยะคัจฉคนนะตุลงสุกะละภุชงสีหพยคทีปาชยชยะวรุณนะมุข ยาตาชิตะจิตะเสนาลีปุนะสุทินรดีชยชยะสุขาสุขาชีวีชยชยะธรณีตะเลสทาสุชยาชยชยะธรณีสารตินสทาชยชยะมังกลาตัญญาภวะเคชยชยะวรุณยักเขชยชยะละคเสสุละภะภุ ชะเตชาชยชยะพัมเมนทคนา ชยชยะราชาธิราชสัจชัยชยชยะปฐวิงสัพพังชยชยะอะระหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยะมเหสุโลหโลหลินเทวาชยชยะพมมาละสุละโขชยชยะนาโควิรุฬหโกวิรูปักโขจันทิมาละวิอินโทจะ เวนะเตโยจะกุเวโลวะลุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทะตะ รัตถโก อัฏฐาละสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะลาโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทะสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธสะสิริมัตโตยังมาลตาจะปปิมัตโตปราชโยอุคุสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพัมมคณามเหติโน ชัยโยปิพุทธสะสิริมัตโตยังมาลตาจะปปิมัตโตปราชโยอุคุสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหติโนชัยโยปิพุทธสะสิริมัตโตยังมาลตาจะปปิมัตโตปราชโยอุคุสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหติโนชัยโยปิพุทธสะสิริมัตโตยังมาลตาจะปปิมัตโตปราชโยอุคุสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคณามเหติโน ชัยโยปิพุทธะสิริมัตโตอายังมาลสะจะปาปิมัตโตปราชโยคุสยัมพุทธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมัตโตอายังมาลสะจะปาปิมัตโตปราชโยคุสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสัพพัมมะคณามเหติโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคปโตปโมทติสุนัขตังทุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุริธรรมพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะลภันตเถปทักขิเน เต อัตถะลัทธา สุขิตา วิรุฬหา พุทธสาสเน อโรคา สุขิตา โหถะ สห สัพเพหิ ญาติภิ สุนันตุ โภนโต เยเทวา อัสมิงฐาเน อธิคตา ทีฆายุกา สทาโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพพทา รักขันตุ สัพพสัตตานัง รักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปัฏฐนาเตสัง สัพเพปูเรนตุ มโนรถายุตตกาเลปะวัสสันตุ วัสสังวัสสาวะลาหกา โลคาจุปัทถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง <coughs> บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสัมมยัง ภควาสาวัตถียังวิหรติเชตะวะเนอนากปิณฑิกัสสะอรเมตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ ภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุ ธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิกขติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติ วิวะระติวิภชติอุตานีกโลนติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิกขติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวะระติวิภชติอุตานีกโลนติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมานัตตติตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิคาติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวะระติวิภาชติอุตานีกโลนติสัพเพธัมมานัตตติอิทามะโวจะภควา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานะวาคะเมยะนะปะติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตังอัปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุภลุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะกิจจะมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตังตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโตอาจิกขะเตมุนิมุนีผู้สงบ ย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม <coughs> สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อะทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตปังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโยครั้นปราศจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจะนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุมะลิจะมะลิสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมะริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกะตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีขายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปีศาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอาจาริยุปัจฉายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามตินางสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคาติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคาติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคาติมายะอิติภควา ปัตติฐานคาถายาเทวตา <coughs> สันติวิหาระวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมะทาเนนะภะวันตุปูชิตาโสตถิงกโลนเตทะวิหาระมันทะเลเถราจะมัชฌานะวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปะตีอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภะวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัฏฐโวปะปาติกานิยานิกังธัมมะวลังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะกะโลนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคคลา สังโฆโหตุสมะโควะอัฏฐายะจะนิ ตายะจะหิตายะจะ <coughs> อัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฑฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเม อริยัปปะเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปเวชชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอันตะ ละ ชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา <coughs> เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุ เทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานัยจยังพลังหันตานัยจเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานัยจยังพลังหันตานัยจเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานัยจยังพลังหันตานัยจเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานัยจยังพลังอรหันตานัยจเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกา กานัยจยังพลังอรหันตานัยจเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานัยจยังพลังอรหันตานัยจเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานัยจยังพลังอรหันตานัยจเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานัยจยังพลังอรหันตานัยจเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานัยจยังพลังอรหันตานัยจเตเชนะ รักขังวันทามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิบนโมเดตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ